เอาละครับผมมาดูกันที่ hand นี้ครับ blind นั้นอยู่ที่ 25/50 นะครับผม คุณเอกเอททริปนะครับผมถือ 78 โพดำนะครับ call ออกมาที่ 50 ครับ ตรงจุดนี้คุณลิศนะครับผมถือคู่ king ครับ จะทำยังไงทำการ re-raise ออกมาที่ 300 ครับผม มาถึงตามคุณลักกี้ครับผม 1 2 3 call ตามมาครับ แล้วก็มีคุณคอปปี้ call ตามมาด้วยนะครับผม flop มี 4 คนนะครับ เปิดมาเป็น king 96 ครับ มีดอกจิก 2 ใบ คุณคอปปี้ check ครับผมมาถึงคุณลิศนะครับ flop นี้นะครับผมคุณลิศเนี่ยเขาติดเซตนะครับตอง king ส่วนคุณเอทเนี่ยเขาติด open end นะครับผมก็คือ 6 7 8 9 ถ้า 10 หรือ 5 มาเนี่ยจะเข้า straight นะครับ คุณลิศเนี่ยเขาเปิด action ออกมาที่ 420 นะครับผมประมาณ 1 ใน 3 ของ pot ครับ แน่นอนครับคุณเอท call แน่นอนแล้ว turn นั้นเปิดเป็น queen ดอกจิกครับ สถานการณ์ตอนนี้คุณลิศที่ถือว่าต้องกดดันในระดับหนึ่งครับ เหตุผลที่ต้องกดดันคือเขาดัน bet น้อยครับประมาณ 1 ใน 3 ของ pot ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคนลุ้น flush เนี่ยเขามาแน่ แล้วพอมาถึงตรงนี้เขาทำอะไรได้ไม่มากนักนะครับ สุดท้ายเขาต้องเช็คครับ แล้ว turn นั้นเปิดเป็น 2 ข้าวหลามตัดครับผมคุณเอททิปตัดสินใจยัด all in ออกมาเลยครับ เหตุผลที่เขายัด all in เพราะเขาไม่ติด straight นะครับผม ทางเลือกเดียวที่เขาจะรอดคือการ represent ว่าเขาติด flush ครับ แต่ปัญหามันมีอยู่ครับผม ปัญหาคือ size bet ที่เขา bet ไปนี่แหละครับ 1286 หรือประมาณครึ่ง pot นิดๆ มันน้อยเกินไปครับผม มันไม่เพียงพอสำหรับการทำให้ตอง king หมอบครับ เอาละครับ แล้วคุณฤทธิ์คิดอยู่พักนั่นนะครับเขา call ตามมาครับ เรียบร้อยครับ